อ่าฮ่าฮ่า Sabuza จะทำให้โลกตะลึง ฮ่าฮ่าฮ่าดูคะแนนฮ่าฮ่าฮ่า
No Oh my god
ฮ่า
เดี๋ยว
Oh my god
เออ
เดี๋ยว wait what
เราพ่ายแล้ว
เกิดที่อะไรขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า Sabuza จะทำให้โลกตะลึง
มึงไปทำที่อะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่า
มันสร้าง wonder เสร็จแล้วเว้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
โหคะแนนมันขึ้นขนาดนั้นไม่ใช่ wonder ก็บ้าอะไรเฮีย
มันไม่ใช่อ่ะ เราเล่น
ขึ้นโด
<laughs>
โดอยู่พีระมิดเต็มหน้าจอ
แป๊บนึงกูตั้งชื่อก่อนไอ้เฮียเอาเอาอะไรดีวะไอ้เฮีย ชื่อเมืองที่สี่
City of Penis
เอาไปแล้วกันไอ้เฮีย
คุยเราคุยกันดีๆได้จริงไหมเรายังมีคนอื่นให้ต้องระแวงอีกทำไมเราต้องมาแวงระแวงกันเองด้วย
นะ ชาวฝรั่งเศสจะฆ่าทุกคน
ระวังนะรัสเซียถึงกับสร้างพีระมิดเสร็จแล้วนะมี Great Library นะฮะ
อ่า
เอาไว้ฝังศพกับอ่านหนังสือเวลานอน
<laughs>
คุยเกนไลบรารีกูยังแค้นอยู่นะ
น่าได้เหตุผลฆ่ากันอีกแล้ว
มึงรู้เปล่าอีกอีกสาม turn จะเสร็จนะเว้ย Great Library กูตอนนั้น
ก็ตอนสุดท้ายเดี๋ยว พี ซี มันก็ชนะทุกคนอยู่ดี <laughs> เพราะคนมันมานั่งตีกัน
Another turn, another destiny.
This never ending road to Calvary.
It's where who know my crown go.
One turn more.
Until today.
น่ากลัวชิบหาย เดี๋ยวต้องไปต้องไปหาต้องไปหาวิริยามาช่วยร้องกันจริงๆ
วิริยามันจะเน้นตรงนี้เว้ย and yet you
<laughs> And yet with you เสื่อมอ่ะ
เราก็ต้องบอกวิทยาบอก yet yet ไม่ใช่ yet
เออ คือว่าต่อให้มันมีตัวทีไม่มีตัวที <laughs> มันก็ฟังดูเป็นความหมายเดียวกันในไทยอะ And yet with you โอ้แล้ว world started เลยนะ
เรารอนาย
เรากำลังรอท่านอยู่
เข้าห้องน้ำรอเลยเฮีย
<laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกลืมกด
อ้าว
<laughs> ไปแล้วเนี่ยเรากำจัดได้ไปไปได้ชาติหนึ่งแล้วส่งไปสู่ห้องน้ำ
การอยู่ในเกาะแคบๆนี่แค่ city state อาณาเขตมาถึงก็ปวดหัวแล้วนะ
อืมแมปมันเล็กเหลือเกิน
ยังต้องมาปวดหัวกับมึงอีก
<laughs> ก็มันมีภูเขาตรงเบลเลอร์เธอตรงเนี้ยกูไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนดี
เอาน่ามึงตั้งตรงนั้นก็เอาเอาไปเถอะกูไม่เครียดมากตราบใดที่เรายังเป็นมิตรกันอยู่
ตราบใดที่เรายังเป็นมิตรกันอยู่
เป็น คือกูจะตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อเมืองลียงนะเป็นเมืองอ่า อ่า Artillery Town <laughs> เป็นเพราะอ่าเมืองนี้เอ่อมองจากท้องฟ้าแล้วรูปร่างเหมือนปืนใหญ่
ตรงไหนวะ
<laughs>
ตรงไหนวะ
มึงปัญญาอ่อนมากอะไอ้เหี้ย
กูว่ามันเป็นเมืองที่มึงจะเอาปืนใหญ่มาตั้งยิงกูมากกว่า
คุณว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูเกลียดประชาชนกูว่ะ
เออมันไม่มีความ
คือกูเพิ่งจับปลาได้ปุ๊บแม่งอยากได้ปลาวาฬ
เอาว่ะ
<laughs> วานไม่ใช่ปลา
ไม่เลิกเล่นมุกนี้กันอีกเหรอ
ปกติ
ไม่มีเหล็กแล้วนายจะทำปืนใหญ่ยังไง
เรามาค้าขายกันไหม
อืมปกติใช้แต่ยูเรเนียมนะ
เหี้ย
โอ้โห
<laughs>
หมาล่า
เอายูเรเนียมไปหลอมปืนใหญ่
กระสุนเซบอทเลยว่างั้น
เพราะเพราะเนี่ยพอถล่มด้วยปืนใหญ่ยูเรเนียมปุ๊บก็ส่งพลหอกเข้าไปยึดเมืองนะ
ตอนนี้ Sabuza กำลังทำสงครามกับซิดนีย์โดยมีแอตเทคซึ่งไม่รู้อยู่ดีๆมายังไง กำลังสู้ด้วยเคียงระหว่างเคียงไหล
รอรบเสร็จก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเอเทคมันก็นั่นแหละ
แม่งจะเทคโอเวอร์ซิดนีย์แล้วเนี่ยเอ้าวิ่งหนีไปเฉยเลยอุตส่าห์ชมอยู่เมื่อกี้
เคียงบ่าเคียงไหล
แม่งวิ่งกลับไปแล้ว
เอาว่าเดี๋ยวเธอหน้ากูจะสร้างเกตวอลแล้วกันโอเคป่ะ
คอแม่งไว้ยิงอากาศ
ไอสัตว์เกตวอลกูสอง turn เสร็จ
เอาโอเค มึงเอาจริงปะเนี่ย
จริง
เอ้าพี่สอง turn เสร็จแล้วผม turn หน้าเสร็จแล้ว
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยมึงเจอสงคราม
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
โอเค โอ้ยปั๊มทหาร
ล้อเล่น
ปั๊มทหารปั๊มทหารด่วน
กูจะประสาทแดกตาย ทำไมกูต้องมาอยู่เมืองติดกับไอ้เฮียนี่ด้วย
ว้า <laughs> ใครใคร
ประสาทแดกตายอยู่แล้ว
ใครเลี้ยงเหรอใคร
มึงนั่นแหละ
เอาเหรอ <laughs>
ทำกูประสาทแดกมากเลยอะเฮียมีแต่ชีวิตมีแต่ความระแวง
ทำไมกูบอกอย่าเป็นคนรักสันติฝรั่งเศสเคยรบใครมั่งไม่เคย
สันติเฮียอะไรอะ
เฮีย
พูดถึงสันติผมก็มีพลหอกเดินออก
เอาจริงๆอ่ะมันเป็นความเข้าใจผิดนะกิโยตินเป็นชื่อเครื่องดื่มอะ
ใช่วะ
<laughs>
มึงดื่มเลือดหัวจะมา ใครอยากได้หินอ่อนใครอยากได้ปลา
หินอ่อนมี
ใครอยาก ได้ช้าง
มีใครไม่มีปลา
ใครอยากได้ทูบมาขอได้
ใครค้าช้าง
<laughs> ทูบ ทูบนี่แบบเออคาช้างคามาให้หมด
ใครใครขาช้างขา
ใครใครคามาคา ตอน
ขามาเดี๋ยวก็ติดคุก
<laughs>
<laughs> อย่างเหี้ย
ตอนนี้กรุงเทพก็ยังเป็นเมืองที่พ่อขุนตั้งใจไว้อยู่อะคาม้าก็คาคายาอีก็คา
<laughs>
โคตรแย่
ตลอดนายก็ขอพลังจากทุกคนสิแบบทุกคน
เออ ชูมือขึ้นฟ้าแล้วทุกคน ส่งผ่านสกายไปได้
ครับ
โคตรแย่
ฉันจะอธิบายให้นะคือว่าถ้าเกิดว่านายได้ธูปไปแล้วก็ประชาชนของนายจะรักนายแล้วจัดวันเฉลิมฉลองให้นายแล้วประชาชนนายจะทำงานดีขึ้น ซึ่งฉันเองก็มีธูปอยู่
น่า ตรงตอนจบนี่แหละใครแม็ก
<laughs> ใครแม็กนี่ if you know what I mean
<laughs> ไม่ใช่คนละอัน
นายอยากได้ธูปไหมแต่
เสร็จ
อย่างว่านะเราก็เป็นคนทำมาค้าขายนายมีแรกก็
กูจะตั้งชื่อนี่ Disastre กราด
<laughs> มึงไม่ใช่รัสเซีย
รัสเซียอยู่นี่
sabuza กราด
เออตั้งไปดิ
คืออะไรวะ
สลดกราดมันแปลว่าเมืองปะ
กราดแปลว่าเมืองอะไรเงี้ยถ้าสตาลินกราดก็แปลว่าเมืองของเมืองแห่งสตาลินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่
เปโตรกราดก็เมืองแห่งนักบุญเปโตร sabuza กราดก็เมืองแห่ง sabuza
ฟังดูยิ่งใหญ่นะไอ้สัตว์
ตั้งชื่อสามมีมีสามเมืองไหมก็ตั้งชื่อเทอร์แลนด์โพทอสกับเซิร์กอะไรอย่างเงี้ยเลย
เออว่ะ
โอเคกูได้แผนอะไรเงี้ย
พูดพูด ฮะ
แผนเย็ด
มีแผนด้วยมีคนเล่น
เย็ด นี่
Civilization แล้วมีแผนด้วย
เหี้ย
จริงๆมันเป็นเกมใช้แผนไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
เอาเหรอ
เอ้าเหมือนมีอะไรเปลี่ยนไป
ฮะการเวลาทำให้คนเปลี่ยนไป
เออใช่ unit ตายไปหนึ่งกองนั่นแหละ
อ๋อแบบนั้นใช่ไหมแอบแอบทหารไว้แอบอาวุธ
แอบว่าอะไรหมดตูดแล้ว
แอบ แอบอาวุธเคมี
ไม่มีเลย
ยู เอ็น มีเคมี
ทำไมมึง ถ้างั้นมึงต้องยอมให้คณะกรรมการของ ยู เอ็น เข้าไปตรวจสอบ
ใช่แล้วแล้วถ้า ยู เอ็น ตรวจสอบไม่เจอเราว่า ยู เอ็น ต้องตรวจใหม่ไม่งั้นเราก็บุกเลยดีกว่าตอนนี้แบบเทบูเช่มันเต็มเมืองแล้ว
เออนายทำไมทำอย่างนี้ล่ะฮะ
คือคือในอาณาจักรคงต้องแบบรถติดอาณาจักรแบบรถติดอ่ะคือเทบูเช่ติดอ่ะ
แล้วมึงจะสร้างเทเบอร์เช่มันทำเฮียอะไรนักหนาวะ
มันจะได้มาติดกัน <laughs> ไม่รู้
มึงลืมหรือเปล่าว่าเทเบอร์เช่แพ้ทหารราบอ่ะ
ฮะ
อ่า
อ่ามีใครเขาเข็นเข้าไปโดยไม่มีตัวคุ้มกันบ้างอ่าเดี๋ยวกูเอาสกเอาเอาสเกลไปคุ้มกัน
อ่า
อืม
<laughs> มันแต่งตัวเหมือนเนี่ยหน่วยสำรวจดีกูว่ามันเท่กูเลยสร้างมาเยอะ
กูชอบ
เหี้ย
นะ
ไอ้พอครับ
ปัญญาอ่อนมากอ่ะ
<laughs>
เออผมแก้มาสำรวจเฉยๆครับสำรวจหน้าน้ำไม่ต้องสนใจผม
ๆเออสวัสดี <laughs>
อืมคุณเห็นป่ะว่าผมออกทะเลลึกไม่ได้มันติดผมเลยต้องเฉียดมาใกล้เมืองคุณจริงๆผมไม่อยากทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแล้ว
อ่า แบบเคยเคยเห็นปืนใหญ่เมืองเราเปล่ามันก็สวยดีอะ เนี่ยถ้าถ้าดูถ้าลองมองเข้าไปในปากกระบอกอะเขาเขาว่ากันนะถ้ามองเข้าไปในปากกระบอกนานๆแล้วมันมีไฟออกมาแล้วขอพรอะมันจะเป็นจริงเว้ย
เอาว่าเขาไหนวะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันโบราณโบราณแล้วไม่สำคัญหรอก
อันเนี้ยผมผมมาจอดแล้วผมมาจอดทักทายหน่อยหนึ่งจริงๆ movement ผมยังไม่หมดผมไปแล้ว เห็นไหม
<laughs> โคตรแย่มาจอดรอเฉย
เปล่าเมื่อกี้คุณนึกว่ามันหมด
<laughs> เวน
แป๊บนึง
New World เฮ้ยมีเกาะทางใต้
เมืองใหม่
เออ เป็นน้ำแข็งเปล่าแต่ผมติดกับน้ำแข็งด้านบนเลยอะแบบข้างบนเป็นน้ำ
โอ้พระเจ้าทรัพยากรสมบูรณ์ที่ไม่มีใครแตะต้อง
ที่ไหน
น้ำตาลวัว
พี่ระวังเจออินเจออินเดียนแดงอะ
เกาะทางใต้
ก่อทางใต้งั้นเหรอโลกใหม่
อินเดียนแดง
โลกใบ
ใครนะแม่งเปิดเกาะเจออินเดียนแดงอ๋อ
เฮ้ยแต่ทหารมาแม่งแบบ overpower สุดๆเลยเวลาไปสู้กับไอ้พวกทหารราบอะไรเงี้ย
อ๋อใช่วิ่งทับแบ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 บแล้วแม่งวิ่งทีแบบเท่าไหร่ห้าช่องมาทหารราบแม่งที
แม่งวิ่งทะลุเลยยกปุ๊ก
<laughs>
หาย
โคตรแย่
คือเมื่อกี้แบบแม่งแม่งแบบไอ้เฮียนี่แม่งขอ open border กูใช่ป่ะ เฮียแม่งก็เอาทหารมาล้อมกูอย่างดีเลยสี่กองแม่งยืนเรียงกันเป็นหน้าตับเลยเว้ยแล้วจะทำลายเมืองออฟไปกูเว้ยเอาทหารมา
เอาไป
กูเอามาเอาทหารมาวิ่งจากเมืองอีเฮนไตไอ้เหี้ยห่างกันประมาณสิบช่องอะตุ๊ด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 วิ่งตามถนนวะปุ๊บขายหมดเลยไอ้เหี้ย
โคตรแย่
มีใครอัดเสียงไปบ้างไหม
เออถ้าถ้าถ้ายังไม่มีใครสังเกตนะ
คอมเรดทำไรอะครับ
กูก็อัดไปหมดเลยจริง
อ่ะ
มึงเอาทหารมาพักแถวแถวเขตแดนระหว่างโอเวอร์นีกับ
เขียนได้แล้วว่าโอเวอร์นีกับบูฟว่า
ๆแย่มากอ่ะ
เนี่ยมันโอเวอร์นีกับออฟไปอะ
โอ้
โอเวอร์นีกับไป มันก็เป็นตรงนั้น
ดีจังดีจัง
เอ้ยจริงจริงๆนะต้องต่อไปเนี่ยมันเป็นเขตแดนแล้วมันโอเวอร์นีกับออฟไปอะ
คือมันเฮี้ยว่ามันมีฟักกูฟักกิ้งเอเคนไตทีเฮนไตมีออฟไตมีโอเวอร์นี
ไปโอไป
ถ่ายรูปเลยมึงถ่ายรูปเลย
สุดยอดนะ
กดกด เอฟ สิบสอง เลย
มีมีเมืองมีเมืองไหนว่างให้เทนทาเคิลเลฟไหม
เออโอ้ยขอบคุณกูนึกชื่อเมืองต่อไปออกแล้วเฮีย
น่า
อ่าแล้วคนนี้กันละแล้วคนนี้กระทรวงกลาโหมค่อยพูดถูกปากถูกคอกูหน่อย
พูดอะไร
ผูกคอเลยอะ
ไม่พูดแบบเข้าหูพูดอะไรเข้าหูหน่อย
อ่ะเป่าหูเลยเหรอ
เข้าหู
ไม่รู้เอาอะไรไปแลกเอาม้าไปเลยกันเนื้อม้าอร่อยดีนะ
เฮีย
เอาเป็นว่านายไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเกิดว่าเราจัดการบอทได้แล้วแล้วแบบอยู่ด้วยกันได้เงี้ยแล้วแบบไอ้พวกสองคนนั้นมันมายุ่งกับเราเงี้ยฉันพร้อมให้อะไรอีกนายเต็มที่เลย
คืออะไรวะ
น่า
เฮียแปลว่าพอบอทหมดแล้วพวกเราก็จะนั่ง research นิวเคลียร์แข่งกันใช่ป่าวะ
นิวเคลียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่จริง
โดยรักและสันติภาพ
คุณไม่รู้จักปรมาณูเพื่อสันติเหรอเราแค่ทำโรงไฟฟ้า
ใช่เฮียลมไฟฟ้าบินได้
เออ
ไม่ใช่ตอนหลังคือชื่อจรวดนุกชื่อเนี่ยชื่อจรวดลงไฟฟ้ามาร์ควัน
รู้แล้วทำไมเมืองไอ้ Sabuza แม่งไม่ซีวิไลไอ้เหี้ยทหารแม่งอย่างเยอะโดยเฉพาะพลธนูมึงที่นั่นแหละ
ไม่เหมือนเผ่าบาบาเลียนไล่ตีคนอื่นเนาะ
<laughs> แต่ไม่ได้อัพตีนะเนี่ยแย่ละเผลอเอาพลธนูไปไว้ตรงวอร์ซอ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เข้าเขตมันไปละ
เออมันก็แค่ไม่พอใจหน่อยๆแล้วก็แบบทำแก้มป่องแล้วก็เดินจากไป
อืม
อืม
หน้าแดงแดง
ประมาณนั้น
น้ำตาคลอคลอ
<laughs>
เออ
เดี๋ยว
พวกนั้นน่ะรักกันดีจนน่าสงสัยนะ
<laughs> อะไรวะ โอ้โห
เริ่มเป็น
มันเป็นเทคนิคการทำการค้าระยะยาวเว้ย
โดนโดนแล้วมันมาแล้ว
ฉันกลัวมันจะเริ่มเป็นภัยกับเราอะ
เหี้ย
ไม่เราก็ต้องทำให้เขาแตกมิตรภาพกันก่อนเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง
เราไม่ควรฉันว่าเราควรจะจับมือกันก่อนนะขั้นตอนที่หนึ่ง
นะ ฉันไม่ได้ล้างมือหลังเข้าห้องน้ำ
ฉันจับได้ตอนใดที่นายจับความจริงใจ
<laughs>
ปกติกูจะมีปัญหาเรื่อง Public Order แบบคือแบบคนไม่มีความสุขทำสงครามมากไปอะไรเงี้ยตอนนี้คือแบบทุกคนสงบสุขมีเงินมีการศึกษา <laughs> มันผิดวิสัยกูกันเลยนะกูรู้สึกเหมือนกูไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
เริ่มเสียตัวตนไปกับ Civilization
เออ
เจอซิดนีย์แล้วเว้ย
เฮ้ยตีแม่งเลย
ตึงตึง
เฮ้ยจะบอกว่าอาระเบียมันกำลัง protect ซิดนีย์อยู่นะเว้ย
โอ้โห
<laughs> ไอเดียแบบโอ้โห
สรุปตอนนี้เราได้ผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเว้ยคือกูต้องการแร่ที่ซิดนีย์เว้ยส่วนมึงต้องการความปลอดภัยใช่ป่ะเดี๋ยวกูส่งทหารไปให้
โคตร
ไม่ใช่ความปลอดภัยต้องการอิสรภาพถูกล้อมรอบ
ตัว city state กดขี่